ไอ้เหี้ย
<chuckles> หมออย่าตาย
<chuckles> จะพยายามนะ
เออ ตายได้แต่ตายทีละคนนะ
ตายพร้อมกันมันเป็นกฎ
อ๋อแสบตา
ว้าว
อือหือ
บอสมันก็ธาตุไฟใช่ไหมรู้สึกบอสแม่งธาตุไฟเยอะ
โอ้ย เอาน้ำไปดับไฟเลย <chuckles>
ดีสอง
แล้วเอกช่วยกันตี
หมอช่วยกันตี
<chuckles> เออ โอ้ยไม่ <chuckles> หมอบินโอ้โห
หมอแม่งตายเลย
<chuckles> แล้วมาเกิดในไฟ บินหนีเลย
อื้อหือ
โอ้โหโดนอยู่ปลายังโดนเลย
เอกระวัง
เต็มเต็ม
อุ้ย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  โอเคค่ะฝันดีค่ะ เออแหม
ว้าว ตีเสา ตีเสาตาย
หมอตีเบามากค่ะ
จะตายแล้ว
<laughs>
ดูก่อนดิครับ
เสาที่ 2 ลงมาแล้ว
เอากูเหรอเนี่ย
ใครจะตี
โอ้โหตายเลยเหรอ
ไม่ หมอไปแล้ว
เฮ้ย
ฟื้นได้ไหม?
ไม่
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
ใช่ ตายเลย
ตายเรียบร้อย อีกสี่ชีวิตนี่ พอเกิดไหมเนี่ยสามชีวิต เอาเลือดเหลือครึ่งหลอดไอ้เหี้ย damage ทันปะวะ
จะพอไหมอะ?
เพราะโดนท่าอย่างนี้แม่ง น่าจะตาย
ถ้าไม่หมออะ
เลือดเท่าไหร่
<chuckles> ไม่ตายหรอก หมอโดนไป 2 แล้วนะ
หมอกูโดนหมออีกเหรอที่โดน
<laughs> เออ ที่
โอ้ยตาย
ทำไมเลือดลดขนาดนั้นน่ะเอก
ไม่รู้
ไฟไหม้เหรอ?
เออ
อือฮึ
ที่สอง
ตีเสา แล้วใครจะไปตีเสาใน ไฟ <chuckles>
อยู่ไว้
ฮิวอยู่ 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 <chuckles> อ๋อ เสาที่ 3 มาแล้ว Oh my god โอ้
ตายวะ
เออ <chuckles>
มันไม่เอากูนะกูอาจจะรอดอยู่เพราะกูใส่เซ็ตใหม่ครับ
แม่งเล็งหมอหมดอ่ะแม่งเล็งหมอก่อนอยู่แล้วเห็นปะล่ะ
โอ๊ย
หมอจะตายก่อนจบไหมนะ
เฮ้ยยังเหลืออีกตั้งสองชีวิตนะเอก
มันล้มมันล้ม
ใส่นัวเลยใส่นัวมันล่มใส่นัว ถอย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 
อ๋อกูไปตีในไฟ
เฮ้ย ฮิวยูฮิวยูตีไปตีไปฮิวยู <chuckles>
กดอาหารรัวๆเลย
โอ้ตาปิตีมาแล้ว
มันก็จะตายแล้ว
โอ้ เออ
เออ